ถิ่มอ้ายบ่ว่า ขอร้องแก้วตา จักหน่อยได้บ่ ตั้งหลักก่อนเนาะ แค่คำว่าพอ
ป๊าดสู อะสมาร้องถึงคักถึงแน่แท้ คือสิโศกคักโศกแน่ มันคือสิเศร้าคักเศร้าแน่ เศร้ากะด้อกะเดี้ยแท้สู
ว่าถืกผู้หญิงเจ้าของบอกลาให้เศร้าสา น้ำตาอยากอายมา
ฉันสดใสของฉันอยู่ดีๆ ฉันก็สิได้นั่งไห้เด้บัด จะแม่นร้องเป็นตาเปลืองเหล้าเปลืองเบียร์คักสู เปิดมาพ้อเฮ็ดอิหยัง เจ้าก็เศร้าโพดเศร้าเหลือ อันให้ฉันถามแน่ อันผู้คนร้องน่ะ ถืกถิ่มมื้อละ 10 เทื่อ 10 คนพุ้นบ่ สมาโศกคักโศกแน่ เศร้าคักเศร้าแน่แท้ เศร้าเพื่อมื้ออื่นแน่เด้อ เพื่อมีชีวิตต่อแน่เด้อ